หน้าที่หลักที่สอง ดูแลทำความสะอาดอุปกรณ์และห้องต่างๆในสถานพยาบาล ทำความสะอาดห้องและอุปกรณ์ต่างๆในสถานพยาบาล หนึ่ง การอ่านวิธีทำความสะอาดพื้นฐานและการใช้ยาฆ่าเชื้อห้องต่างๆในสถานพยาบาลได้อย่างถูกต้อง สอง วิธีการทำความสะอาดห้องต่างๆตามวิธีการทำความสะอาดพื้นฐานและการใช้ยาฆ่าเชื้อที่ถูกต้อง สาม การอ่านวิธีทำความสะอาดและการจัดตู้ยาให้ถูกต้องตามข้อกำหนด สี่ วิธีการทำความสะอาดตู้ยาทั่วไปตามวิธีที่ถูกต้อง ห้า วิธีการทำความสะอาดตู้ยาสำหรับเก็บยาพิเศษและตู้ยาควบคุมอุณหภูมิตามวิธีที่ถูกต้อง หก การอ่านวิธีจัดเก็บและแยกขยะที่ถูกต้อง เจ็ด วิธีการจัดเก็บขยะธรรมดาและจัดส่งกำจัดตามวิธีการที่ถูกต้อง แปด วิธีการจัดเก็บขยะติดเชื้อและจัดส่งกำจัดตามวิธีการอย่างถูกต้อง ทำความสะอาดเครื่องมือเครื่องใช้และอุปกรณ์ต่างๆ หนึ่ง วิธีทำความสะอาดเครื่องมืออุปกรณ์ทั่วไปโดยวิธีทำความสะอาดพื้นฐานตามข้อบังคับในคู่มืออย่างถูกต้อง สอง วิธีทำความสะอาดเครื่องมืออุปกรณ์ผ่าตัด อุปกรณ์พิเศษด้วยวิธีบังคับในคู่มืออย่างถูกต้อง สาม วิธีจัดเก็บเครื่องมือที่สะอาดแล้วเข้าที่ให้เรียบร้อยทุกครั้งตามวิธีในคู่มืออย่างถูกต้อง สี่ วิธีทำความสะอาดชามอาหารและชามน้ำอย่างถูกต้อง ห้า วิธีจัดเก็บชามอาหารและน้ำที่สะอาดแล้วเข้าที่ให้เรียบร้อยตามข้อกำหนด หก วิธีทำความสะอาดผ้าและอุปกรณ์ที่ใช้ประจำวันอย่างถูกต้อง เจ็ด วิธีจัดเก็บผ้าและอุปกรณ์ที่ใช้ประจำวันที่สะอาดแล้วเข้าที่ให้เรียบร้อย ทำความสะอาดกรงเก็บสัตว์ป่วย วิธีการทำความสะอาดกรงสัตว์ป่วยพื้นฐาน วิธีการทำความสะอาดกรงสัตว์ป่วยผ่าตัดพื้นฐาน วิธีการทำความสะอาดกรงสัตว์ป่วยติดเชื้อพื้นฐาน